ชนลงชื่อกว่า 15,000 รายชื่อ เพื่อเสนอกฎหมาย
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ กลุ่มสำนึกรักบ้านเกิดศรีตระกูล ร่วมกับสภาองค์กรของผู้บริโภคได้จัดทำโครงการ สินค้าและบริการที่ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค เพื่อที่จะ สร้างแกนนำผู้บริโภคให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ หรือสินค้าและบริการที่ ทำให้เกิดประโยชน์หรือว่าเกิดโทษกับร่างกายในวันนี้เราก็ได้เชิญตัวแทนเครือข่ายหลายภาคส่วนในพื้นที่เป็นต้นว่า เครือข่ายผู้นำชุมชน เครือข่ายผู้นำท้องถิ่น เครือข่ายอสม แล้วก็ได้เชิญตัวแทนเครือข่ายกลุ่มอื่นที่อยู่ในอำเภอขุขันธ์ มาหลายเครือข่ายด้วยกัน เพื่อให้มีส่วนร่วมในการรับรู้แล้วก็สร้างองค์ความรู้ เพื่อที่จะนำเรื่องการ คุ้มครองผู้บริโภคไปกระจายข่าวส่งต่อผู้บริโภค ในโอกาสต่อไป
แล้วเราก็ทำโครงการผ่านด้วยกัน
ซึ่งเราก็มี 2 กิจกรรมด้วยกันในวันนี้ก็กิจกรรมแรกก็เป็นกิจกรรมลักษณะเชิงปฏิบัติก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดมาเป็นวิทยากรในการบรรยาย แล้วก็พาผู้บริโภคปฏิบัติเกี่ยวกับการตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหาร
ในการตรวจ
กิจกรรมที่ 2 ก็จะเป็นกิจกรรมเสวนา ก็จะเชิญผู้นำชุมชน หลายภาคส่วนเป็นต้นว่าผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้นำ อำเภอเกษตรอำเภอ พัฒนาชุมชนอำเภอ
ได้
แล้วก็ผู้นำ
ว่า เกษตรกรจะทำอย่างไร
อสม ครับก็มา
ให้อยู่ดีกินดี
ร่วมเสวนา
แล้วก็ต้องส่งรายชื่อเข้ามาแล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องผ่านการรับรองโดย SP
ก็ได้ร่วมเสวนากันถึง ปัญหา ในชุมชนเกี่ยวกับ ด้านอาหารครับและด้านผลิตภัณฑ์นะครับถือว่าเป็น โอกาสที่ดีสิ่งที่ดีกับพี่น้องนะครับในชุมชนตำบลศรีตระกูลครับแล้วก็การดำรงชีวิตนะที่อยู่อย่างถูกสุขอนามัยนะครับเลือก จับจ่ายสินค้านะที่มีคุณภาพ นะโดยเฉพาะอาหารที่คุณหมอนำเรียนไปว่าที่เป็นสารปนเปื้อนแบบที่จะมาส่วนมากก็ สบายนาง
นะคะถ้ายกมือได้ทุกคนก็คือแบบ
ปลาหมึก แห้งนะเป็นต้น แล้วก็มีทดสอบ
ยกได้เลยนะคะ
สารปนเปื้อนนะครับกับพวกไส้กรอก ลูกชิ้นต่างๆแล้วก็สินค้าอุตสาหกรรมนะครับที่มีปนเปื้อนสารฟอกขาวนะครับเป็นต้น
ในกิจกรรมวันนี้เราก็จะได้มี ตัวแทน ซึ่งเป็นแกนนำผู้บริโภคเกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการ ทดสอบสินค้าและปลอดภัย และก็การสังเกต ในเรื่องของ อาหารและยา หรือว่าสินค้าและบริการที่ปลอดภัย แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเอาไปปฏิบัติได้จริง หรือว่าช่วยกัน เฝ้าระวังในเรื่องของอาหารที่ไม่ปลอดภัย เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเองแล้วก็ชุมชนต่อไป